สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของจักรยานไฟฟ้านะครับของยี่ห้อนี้นะครับผมผ่านออนไลน์มานะครับ เป็นการต่อแบบอนุกรมสี่ก้อนนะครับอันนี้แบตตัวเก่านะครับก็คือใช้มานานแล้วสองปีสามปีแล้ว ก็เลยซื้อแบตเตอรี่ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับก่อนที่เราจะถอดนี่เราต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะบางคนนะถ่ายต่อต่อกลับคืนไม่เป็นเดี๋ยวช็อตนะครับพอหลังจากที่เราถอดฝาตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับยกขึ้นวางเหมือนในรูปนะครับเหมือนในรูปเก่าเขาจะวางลักษณะนี้ตามรูปเก่านะครับจะให้สายนี้มาไล่จากลบมาบวก ผู้บวกเข้ามาใส่แบตเตอรี่ตัวแรกนะครับแล้วก็ต่อจากขั้วลบออกมาขั้วบวก แบตที่สองแล้วก็จากขั้วลบมาขั้วบวกตัวที่สามแล้วก็จากขั้วลบมาขั้วบวกตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่สี่นั้นก็ต่อออกมาใส่รถใช้งานนะครับเอาพุทออกมาใช้งานก็ชาร์จมาให้เกือบเต็มแล้วนี่
มันเต็มแล้วนี่
เต็มแล้วครับทดสอบให้หน่อย
เอาไฟ
หมุนหมุนหมุนทดสอบอ่า อ่าทดสอบนะครับ
เนี่ย มันมัน มันใส่สงสัยมันขัด มัน
อ๋อล้อเหรอ
เออรอมัน
โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในการใส่แบตเตอรี่ปกติแล้วนะครับ นี่ก็ลองหมุน speed ดู โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้